สวัสดีครับพี่มด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มดสวัสดีครับ
สวัสดีพี่กบ
สวัสดีครับพี่หลัง
พี่กบเคยมาเทคโนประชาชื่นไหม
จะมาสมัครแต่มาผิด กูเลยไปนู่น
เลยไปไหน
ไปนู่น
ไปประชานิเวศด้วย
ไปดมกาวไว้ชน <laughs> อาจารย์นิเวศ
อันเนี้ยเคยมาถ่ายตรงนี้กับพี่มดตั้งแต่เทปแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ผมไม่ได้มีเสียงหลังแม้แต่นิดเดียว
ว่า
ผม
ตอนนั้นยังรวมกันไม่ค่อยได้
ยังไม่ค่อยกล้ามีเสียง
อินยังเป็นอินอยู่ยังไม่รู้จะเตะเอาเมื่อไหร่ไม่รู้
ก็เลยขอกลับมานั่งคุยกันอีกครั้งหนึ่งพี่หลังจากผ่านไป3 ปีได้แล้วพี่
ได้โหเนี่ยเป็นเทปแรกนะก็เริ่มคนก็เข้ามาดูก็เริ่ม
เริ่มไปเยอะโอ้ยเป็นแสน
ก็ทำให้
หลายแสนแล้วครับ
คนเริ่มรู้จักมดอีกครั้งเนี่ย
ครับผมนี่คือป้าย
ป้ายที่
เลิกเรียน
มาโรงเรียน
เลิกเรียน
จะมารวมที่นี่กัน
ใช่
มีสองฝั่งว่าพี่สมมติ
สองฝั่งขามาเรา ก็ลงฝั่งนู้น66ลงเนี่ยแล้วก็ข้าม เข้าโรงเรียนแต่ขากลับเราก็จะอยู่ตรงเนี้ย
แล้วอู่
โอ้โหมันจะอยู่ข้างในประชานิเวศสมัยนั้นน่ะ
ไม่ไกลครับ
ก็ไกลอยู่เหมือนกัน
อ๋อครับผม
แต่ รถไม่ค่อยรับเราต้องส่งคนไปนู่นไปป้ายนู้นก่อน
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อขึ้นมาแล้วก็มากิ้ง
ลง
จอด
โอ้โห
เอ๋ขึ้นไป
เป็นพวกแล้วบ้างไหมพี่พวกกระเป๋ามีพวกแล้วบ้างไหม
ก็มีคนที่ชอบเราก็มีนะแต่
แล้วคนเกลียดอะพี่
เยอะ
โอ้โหเยอะมาก ไม่จ่ายค่ารถ
อ๋อไม่จ่ายทั้งคันหรือว่าแบ่งจ่ายบ้างพี่
บางคนก็จ่ายบางคนก็แต่ตีมึนหมดอะ
เออ
ไอ้พวกขึ้นข้างหน้าก็บอกเก็บข้างหลัง พวกหลังไปเก็บข้างหน้ากระเป๋าแล้วกูจะเก็บตรงไหนวะเนี่ย
ก็ถือว่าเยอะอยู่สตาร์ทตรงนี้เยอะพี่
เยอะพอตอนกลับเนี่ย20-30 คนน่ะ
ก็ถือว่าเยอะเลย
แต่มันก็จะลงกลางทางลงอะไรมั่งไปถึง สุดสายก็พวก35โบก็ 7-8 คน
ครับพี่มดตอนนั้นพี่มดพักอยู่ไหนนะฮะ
วงเวียนใหญ่
อ๋อเวนใหญ่ก็ลงสุดสาย
ก็ลง35โบ
อ๋อ
แล้วก็ต่อ56บางครั้ง ต่อกลับกับพวกแก๊ง56ที่เป็นล่องสี่แยกบ้านแขกอะไรพวกนี้
ก็แตกเข้าไปอีกแก๊ง56อะไรที่เคยไปสัมภาษณ์ทางแก๊งพี่พุทธกับพี่เออะไรเงี้ยครับพี่มดแล้วอันเนี้ยคือแก๊งใหญ่
66
แล้ว70มีไหมพี่
มีครับมี
134
134ก็มี134เป็นพวกมาจากบางบัวทองอะไรพวกนี้
อ๋อ
พวก
70นี่ไปไหนอ่ะ
70ก็จะเป็นพวกมาจากประชานิเวศล่องมา
อ๋อ
แล้วก็จะมีพวกที่มาจากนางเลิ้งอย่างเงี้ย
ก็มาตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แก๊งตรงแก๊งนึงกี่คนนะพี่พวกแก๊ง70 130ประมาณนะพี่
ก็จะ7-8 คน 7-8 คน จะมีพวก
นี่เยอะแล้วเหรอ7-8 คน
จะมี66เนี่ยแก๊งใหญ่สุดในโรงเรียน
แล้วผมเห็น67นะพี่
67มีแต่67จะต้องขึ้นด้านประชานิเวศตรงนู้น
ต่อไปต่อ
อ๋อก็ขึ้น66ไปก่อนงี้เหรอพี่
ฮะเขาก็ออกข้างออกทางโรงพักไปไง
ออกไปออกข้างนู้นเลย
อ๋อ
67ก็จะมีหลายคนอยู่มันก็จะมีแล้วพวก29เขาก็จะออกทางเดียวกันเนี่ย
อ๋ออีเออใช่มัน29 39อะไรอีกใช่ไหม
29ก็จะออกทางนั้น
เขาไม่ได้มาทางนี้
ออกทางวัดเสมียน39มาทางเนี้ยเมื่อก่อนมันจะมีสาย112
อ๋อ
12เลิกวิ่งแล้ว112มันจะวิ่งไปลงเกษตร พวก39ก็จะมาต่อฝั่งโน้นเนี่ยนั่ง2ไปลงเกษตรฝั่งโน้น
ก็คือตรงมันรวมกันตรงนี้บ่อยเลย
ใช่คือ
ตรงนี้เป็นจุดหลักช่วงมืดๆนี่
ใช่ตรงเนี้ย
น่ากลัวเลยนะ
ตรงนี้กับวัดเสมียน
พึ่ม เราก็ไปทัวร์เขาบ่อยเปลี่ยนค่ายบ้างไปเที่ยวกับเพื่อน
ก็มี ก็บ่อยครับ
อยู่ตรงเนี้ยพกติดตัวแล้วของอะไรเงี้ยพี่
เออ
บางคนก็พกติดตัวบางคนก็
สมัยก่อนมันไม่ใช่ป่าอย่างนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะน้ำมดอธิบายฟังหน่อย
มันจะเป็นต้นไม้ทึบๆแบบ
มีสวยงาม
เรา ก็จะเอาเข้าไปซุกได้ใช่ไหม เอาบอลมีดมาไปซุกบางแต่บางคนก็พกติดตัว บางคนพก ของหนักอะพกนิ้วก็นู่น
เดินไปอยู่ไกล
ไปอีกป้ายหนึ่งนู่นอะแบบ
แล้วตรงนี้ทางเข้าก็คือทางเข้าโรงเรียนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันก็มีสอนอ ประชาชื่นอยู่ข้างใน
ใช่ใช่
ก็ต้องเดินถือเข้าไป
เราก็วัดใจไง ถ้าเจอตำรวจก็วัดใจเดินว่าแบบไม่มีอะไรถ้าคนก็จะเอ๋
แต่ดูทรงแล้วแบบ
แต่ ส่วนใหญ่เวลามาโรงเรียนปุ๊บเราจะรวมเลย พอลงรถ ให้นั่งมอเตอร์ไซค์จ้างไปก่อนเลยคนหนึ่ง
อ๋อ
เอาอาวุธเข้าไป
ไอเดียดีนะ
เหมือนกับผ่านค่ายทหารไงไม่รู้ผ่าน <laughs> เดินผ่านมา
มอเตอร์ไซค์เขาก็เป็นงานเพราะเขาคนพื้นที่เขาก็พาเราเนี่ย
อ๋อ รู้ผ่านเลาะไป
อ้อมเข้าข้างหลัง
อ๋อ
ไปเข้าหลังโรงเรียน
แล้วพี่มดตอนมาสมัคร ตอนปชใช่ไหมพี่
ครับผม
ครั้งแรกอะมา เข้าตรงนี้ยังไงครับพี่
อ๋อตอนมาครั้งแรกเมื่อเข้าทางนู้นเลยยังมาไม่ถูกเหมือนกันตอนมาครั้งแรกก็ รู้ว่าอยู่แถวเนี้ยก็นั่ง67มา เพราะตอนนั้นมดยังอยู่สะพานไฟตอนเรียนมัธยมมดอยู่ ก็แม่เดินมากับแม่ปุ๊บ จะเข้าประชานิเวศ เห็นประชานิเวศ
ข้างหน้า ตรงรถ
มันติดกันประชานิเวศเขาจะเป็นโรงเรียนประถมมา
อ๋ออีกโรงเรียนหนึ่ง
เข้าห้องเรียนประถมมันใหญ่กว่า
ใหญ่ว่า พออ่านแล้วไม่ใช่หันมาที่อ้าวนี่ไงป้ายประชาชื่นวัฒนาก็เดินมาแม่บอก
ทำไมฮะ
ไปอำนวยสินหน่อยลูก
โอ้โห
เออ
แต่ว่ามาแล้วอำนวยสินใส่เกงกากีไม่อยากเรียน
อืม
อยากใส่กางเกงดำ
อ๋อ อยากใส่เกงดำ
มาแล้วก็สมัครเลยครับ
เรียบร้อยเรียน
จำนวยใส่สีน้ำเงินเนี่ยพี่
มอต้นไงมอต้นเกงกากีมอปลายเกงดำอำนวยสิน
ใช่
อ๋อ อ๋อมัน
ถ้าพวกน้ำเงินนั่นพวกสารพัดพวก
อ๋อถูกจำผิดโทษทีครับ
สายประสาท
ครับพี่งั้นผมขอเดินนี้สักหน่อยหนึ่งไปหน้าโรงเรียนเทคโนประชาชื่น
ดูบรรยากาศ
ก็ไป
บรรยากาศดี
บรรยากาศเดิมๆ
อันนี้ก็บรรยากาศเดิมเหมือนกันนะ
อันนี้ใหม่ป้ายรถเมล์เนี้ใหม่
ใช่
อ๋อสมัยก่อนกลมๆตาโลโก้อาชีวะทีวี
กลมๆ
ใช่
ตาโลโก้แบบอาชีวะ TV อ่ะ
เนี่ยซุ้มเนี่ยแต่ก่อนจะเป็นคล้ายๆซุ้มใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่
ต้นไม้ใหญ่ๆปล่อยใหญ่ๆเลยฟูอ่ะ
ต้นไม้ก็ปล่อยอะไรขึ้นก็ขึ้นอ่ะ อันนี้มันเป็นแบบ
นี่ก็จัด
มาตกแต่งใหม่
ใช่
ระเบียบใหม่
พอเนี่ย ช่วงอะไรเราก็
ประชาชื่น
อ้าวพี่โจ
โยนของลง
สวัสดีครับ
โจดีครับ
โจมาแล้วครับ
ถ่ายเล่นหน่อยนึงพี่โจ
แนะนำเพื่อนๆร่วมลงทุนนะครับฟันเบ็ด168 ทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับพลาดไม่ได้นะครับสำหรับโค้งสุดท้ายเพิ่มโอกาสแตก 100% นะครับมีระบบฝากถอนอัตโนมัติภายใน 1 นาทีนะครับ รีบแอดเข้าไปได้เลยนะครับที่ @168FB
มางมของ
แต่ก่อนก็เป็นไปได้วันนี้ครับผม
เนี่ยโจก็มาเจอกันพอดีโจก็เป็นคนหนึ่งที่มาถ่ายกันในคลิปแรก
เอาเจอพี่โจพอดี
คลิปแรกคลิปแรก
ที่เดิน
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับลุงหลัง
ใครลุงมึง
ตอนนั้นผมยังไม่กล้ารู้จักใครเลยไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยเลย
อ่า
คลิปนั้นก็ถ่ายเดินเล่นกันอย่างเงี้ย
ก็เดินมาเดินเล่นกันนะครับแล้วก็วันนั้นมดก็มาสาธิตแล้ว
อันนี้ก็เล่าอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าเคยโยน
ไหนโยนตรงไหนตรงไหนโยนตรงไหน
เนี่ยตรงช่วงเนี้ยแล้วก็ขอบเนี่ย
ขอบ
ลึกไม่เหรอลึกไหม
มันจะเป็น
แต่ ก
หินเป็นแบบตื้น
็มิดหัวนะมดนะก็มิด
ลงไปดำเอาถ้าจะเอาอ่ะ
ก็ต้องลงไปดำเอาอ่ะ
ก็ลงไปดำ
อ๋อแล้วมีหน่วยกล้าตายลงไปเอา
ก็มีของใครก็ต้องลงไปอ่ะ
ของใครก็ลงแล้วก็แต่ก่อน
อ๋อต้องมีหน่วยกล้าตายเป็น
แต่ถ้าตรงเนี้ยมันหายนะมดนะแต่ก่อนก็เคยซุกกันแถวเนี้ยแต่มันหาย
ค่ายกบเนี่ยก็เป๊อยู่นะ
ไม่เบส หาย
อะไรต้องแบบ เวลาเข้าโรงเรียนปุ๊บต้องมี
ใช่
อย่างที่บอกเวลามาเจอสอนอเนี่ยต้องบางทีต้องวัดใจเป็นคนเอาของไป
น้ำ
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
ก็มี
จะโดน
มัน
แต่ก่อนมีวินก็นั่งวินเข้ากัน
ค้นบ้าง
จะนำ
คนที่รู้ของที่น้ำมันบอกว่าของก็จะรวมกันแล้วก็เข้าไปก่อน
รวมของ
มดอ่ะเขามาฝั่งนี้ผมจะมาฝั่งนู้นยีสายผมอ่ะจะผ่านผมผ่านสอนอเลย
จอมา 29 เดินเข้าสอนอมาเลย
เดินเข้าสอนอเลย
ยังก็ต้องผ่าน
โอ้เดี๋ยวมึงเมาที่เดินถือกันมาเลย
เพราะบางทีเนี่ย เหมือนตั้งด่านเลย
ใช่
แอบอยู่ตามซอกซอยอ่ะ
แอบ จริง
พอพวกเราเดินมาเขาก็ออกมาเลยปุ๊บ
นี่นะมี
มานี่มานี่
อ่ะ
เอ๋แอะแห่
แล้วพอตอนเย็นเขามาเตะบอลในโรงเรียนเรานะมดนะ ที่มาจับเราก็มาเตะบอลในโรงเรียน
โอ้
วันนี้พี่โจเป็นทางการจริงครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โจจีครับ
ครับผมก็วันนี้มาอยู่ที่โรงเรียน
ประชาชื่น
โรงเรียนเก่า
ประชาชื่น
วราทิพย์ตอนนี้เป็นวราทิพย์ครับ
เป็นวลาทิพย์
เป็นชื่นตอนชื่นก่อนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
เราเรียกไงดีอะพี่ อดีต
อดีต
ใช่ครับ
อดีตเทคโนโลยีประชาชื่น
เทคโนโลยีประชาชื่นตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อแล้วเรามาอยู่ด้านข้าง
ด้านข้าง
เมื่อก่อนน่ะ มันไม่ได้เข้าอย่างนี้อันนี้คือเขาเจาะใหม่
อ๋อตรงขยับนิดนึงไงตรงเข้าประตูนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับเดินเหดูได้ครับ
ใช่
เห็นได้เฉยฮะ
เดินเหดูได้
เมื่อก่อนเลยอ่ะ
เดินเหดูได้นะครับ
เนี่ยป้าย
นี่นะพี่ผมก็เลยเห็นว่ารูปที่ผมอยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
จะไม่ได้อยู่นี่ไงมัน
ตรงนี้เลยฮะ
ป้าอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนั้นมันจะเป็นมุม
อยู่ตรงนี้ มันเป็นมุมแล้วจะเป็นรั้วไม้แล้วตรงนี้จะมีศาล
อ๋อนี่คือมุม
ใช่
ตรงนี้เลยครับพี่
ใช่ครับ
แล้วก็เนี่ยศาลพระภูมิแล้วก็จะเถิบไปจะเป็นประตูเหล็ก
ศาล
เราจะเข้ากันทางนี้
อ๋อเข้าด้านข้างนี้
ใช่ตอนนั้นประตูจะเข้าข้างนี้กับฝั่งนู้น
ครับ มีสองกับข้างโน้น
ตรงด้านหน้าเนี่ยพี่
ใช่เดี๋ยวที่เราจะไปดูอีกที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อ
แล้วอันเนี้ยพอ เปลี่ยนใหม่ทำใหม่เปิดเข้าด้านนี้ด้านเดียวเลย
อ๋อครับผมตอนนี้ก็คือก่อปิดเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ใช่คือก็
ใช่แต่ก่อนมันเป็นไม้เนาะเป็นไม้แล้วก็เป็นรั้วเป็น
ประตูเป็นไม้เหรอฮะ ไม้
เป็นรั้ว
ต้นไม้
ไม้เป็นรั้วลวดหนามเป็นรั้วสังกะสีมั่งอะไรมั่ง
แล้วก็ปลูกเป็นต้นไม้ล้อม
แล้วป้ายนี้ล่ะพี่
ป้ายนี้มันก็เป็นป้ายเก่าเมื่อก่อนมีเก่ากว่านี้อีกแต่
อยู่ระหว่างนี้เลย
เออ
เนี้ยคืออันใหม่แล้วแต่เขาก็คงเก็บไปแล้วน่ะ
อันนี้ต้องถามข้อมูลจากมดเพราะว่ามดตั้งแต่ขาสั้น
อ๋อ แล้วป้ายในเอาเขาย้ายไป
มีป้ายเก่า
เขาคงเก็บไปแล้วครับเพราะ มันเป็นวราทิพย์ไปแล้วตอนนี้
ไม่ตอนสมัยเรียนนะครับก็คือไปอยู่เปลี่ยนไปอยู่ตำแหน่งไหนแล้วพี่
ก็ยังอยู่ตรงนี้ยัน
ยังอยู่ รุ่นผมก็ยังมีอยู่
อยู่ตรงนี้ยันพวกมดเรียนน่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
ใช่ใช่
อืม
จนมาเปลี่ยนโรงเรียนเนี่ยเปลี่ยนเป็นวราทิพย์เขาถึงจะ
อ๋อมาก่ออิฐตอนเปลี่ยนเป็นวราทิพย์
ใช่
ใช่ครับแล้วก็เอาคงเอาป้ายลง
อ๋อ
คงจะเอาป้ายลง
ครับ โอเคครับผมนึกเอาไปภาพแล้วคนมาก็จะเลี้ยวเข้าซอย
ใช่เดี๋ยวเข้าซอยนี้
ใช่ครับใช่
ดิ่งเข้าเนี่ยข้างต้นมะม่วงเนี่ย
ดิ่งเข้านี่
อ๋อฮะ
คือประตูเข้า
มะม่วงนี่อยู่มานานแล้วพี่
มันจะเป็นประตูเล็กๆนะมดนะแต่ก่อน
ใช่เป็น
น่าจะ
เล็ก
ประตู
ต้นนี้
ใช่เนี่ย
ๆมันจะเป็นประตูเล็กๆครับแล้วก็อีกทางมีทางเข้าอีกฝั่งหนึ่ง
ประตูเหล็ก
อ่ะมันมีป้ายรับสมัครอยู่พี่
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของข้างโรงเรียนครับ
ข้างไหนอะพี่
ฝั่งนู้น
อ๋ออยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ตอนนั้นมันจะเข้าสองได้เข้าได้สองด้าน
อ๋อ
ถ้ามาด้านนี้จะต้องผ่านมาทางสอนอหน่อย สอนอแล้วเข้าซอยนู้น
อืม อ๋อนึกออก
แต่เป็นพวกทางพวกแก๊ง29อะไรมาทางเนี้ยแล้วเข้าเนี้ย
ทางผมอาจจะเข้าฝั่งนู้นทางมดอาจจะมาฝั่งนี้ใช่ไหม
ถ้าพวก66 70มาปุ๊บนี่อะไรจริงเข้า
112ก็เข้านะนี่
อืมก็คือ
แก๊งผมจะเข้าทางโน้นกัน
โรงอาหารไปแล้วครับเนี่ย
เป็นโรงอาหาร
อ๋อ เห็นเสาโกนี่ยังเป็นไม้แบบรุ่นเก่าอยู่เลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ดีไซน์สวย
ใช่ใช่ใช่
ต้นหูฟาง ตรงนี้มันตัดแล้วเหลือหูฟางในตำนานอยู่อีกต้นหนึ่ง
ต้นใหญ่นู่นเลยใช่ไหมฮะ อืมครับ ก็ไม่สามารถถ่ายได้นะเพราะว่า
ใช่เขามีการเรียนกันอยู่
ก็เลยก็สอนอยู่
เออก็
เรียน
มีนักเรียนเรียน
เราไม่อยาก
สอนเรา
อยู่เขา
จะ
ไม่ได้ไปรบกวนดีกว่า
ใช่ครับเพราะว่าได้
เราก็เอาแค่รอบนอกครับ
แค่รอบนอกแค่รอบนอก
เดี๋ยวจะ เพราะว่า
ยังงานงอก
เพราะวิษณุก็ยังอยู่ที่นี่
ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
แต่พระวิษณุต้องบอกก่อนว่ารุ่นผมกับมดยังไม่มี
งาจะ อ๋อ
จะเป็นองค์เล็ก
ยังเป็นองค์เล็ก
จะเป็นองค์เล็กผมว่าเป็นรุ่นที่บวงสรวง ตอนนั้นผมปี3แล้วปีพ.ศ. 35ปีนั้นจะจบแล้วก็อัญเชิญมาจากโรงเรียนพ่อช่าง แล้วก็เป็นองค์เล็กๆรุ่นนั้นจะบวงสรวงเลยแล้วมดมาเข้าเทอม2ปี35มดเข้าเข้าออกออกชื่นบ่อยมากตอนนั้น แล้วมดก็มาเข้าตอนกลางตอนกลางเทอมปี35มาเจอกับมดปี35ตอนนั้นผมแล้วก็จะบวงสรวง
เรียนยัน 36 อ่ะ
ใช่
ครับ
แต่ทีนี้ผมก็ไปก่อนละมดก็
เรียนยันเขาไปจบเพราะช่างกันเพราะยังเรียนชื่นอยู่
<laughs> มดจริงๆรุ่นพี่ผมปีง
รักโรงเรียน รักโรงเรียน
แล้วก็มา
มาก
จนเพื่อนไปจบที่พอช่างแล้วมดยัง
พี่มดไม่ทำเรื่องให้เขาเปิดเป็นถึงปริญญาตรีเลยอะ
ประชาชื่นอยู่ <laughs>
แล้วตอนนี้ยังมีงานกิจกรรมอะไรที่นี่บ้างพี่
ก็เวลาส่วนใหญ่ก็จะมารวมตัวไหว้องค์พ่อกันเพราะ
ถ้าไม่ตรงกับวันมีการเรียนการสอนนะก็จะทำหนังสือขอเข้ามาไหว้แต่ถ้าวันที่มีตรงกับการเรียนการสอนของวราทิพย์ก็เราก็ไม่สามารถเข้ามาได้เพราะว่า
อืม ใช่ วันที่ 4 มิถุนาอะไรเงี้ยเขาก็บางทีเขาก็จะอนุญาตให้เราเข้ามาไหว้อะไรเงี้ยแต่
เราจะใช้สถานที่ไม่ได้ ใช่ครับ
จัดงานอะไรเงี้ยตอนนี้ก็งดอยู่
พอครั้งล่าสุดที่จัดงานไปก็มีหินเหล็กไฟ
ก็2 ปีไปแล้วอะไรเงี้ย
เมื่อ ก่อนโควิด
แล้วร้านข้าวที่แบบจุดรวมตัวผมเคยเห็นว่ามีร้านแบบยุคร้านของอาหารแบบยุค90นะพี่
มัน ปิด ไปหมดแล้ว
ถ้าจะมีแบบในตำนานเลยก็มีร้านไก่ข้างสน.ประชาชื่น
ก็ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้วแล้วข้างหลังตลาดนี่บุญเติม
ร้านบุญเติม
ร้านบุญเติมจะเป็นบ้าน
ก็ไม่มีแล้วเพราะมันอยู่ในหมู่บ้าน
จะนั่งกินเหล้ากันเซ็นได้
ประมาณนั้นผมอยาก
เซ็นได้อะไรได้
ไปหาอะไรกินก็แก๊กแก๊ก
ไม่มีแล้ว
ไม่อ๋อไม่มีแล้วครับ
ไม่มี ถ้าพูดถึงยุคก่อนนะก็มีแม่น้ำมูลข้างหลังเนี่ยที่รวมตัวกันเป็นร้านเหล้าเหมือนกัน
ก็ปิดไปหมดแล้วแม่น้ำมูลไม่ได้อยู่เส้นนี้
ปิดไปหมดแล้ว เอาง่ายๆที่ผมอยู่กันมดแต่ก่อนนั้นอ่ะมันกำลังลอกทางอ่ะแล้วเป็นดินลุกลังอ่ะ
ถนนปิดหมดแล้ว
ใช่แล้วก็มาลาดยาง
ถนนมันใหญ่กว่านี้ป่ะ
ถนนเล็กแต่ก่อนเล็ก
เล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้
แต่ก่อนเล็กแต่ก่อนเล็กยังมาเข็นรถกันเลยอ่ะผมมาเข็นรถมันติดหล่มกันอ่ะแต่ก่อนอ่ะตอนที่เขาลอกถนนอ่ะ
โอ้เล็กมากเลยนั่นน่ะถนน
มันติดหล่มมันเป็นลูกรังเลยมาเข็นกัน มาช่วยเขาเข็นตอนฝนตกอ่ะ
โอ้พี่ตรงนี้ฟิล์มขยะเลยนะพี่
ไม่เป็นไรเรามันก็
อันนี้บ้านหนึ่งไหมเนี่ยตรงเนี้ย
เรา แม่งมา feel ดิบไง
เขาก็ว่าเราเป็นพวกขยะอยู่แล้ว
โอ้ย
เรามันต้องเอาไปรีไซเคิลได้
แต่ยุคนี้เป็นรีไซเคิลแล้วไง
แต่พี่ยาเขาเคยบอกไว้ว่า <coughs> ถ้าเราเห็นขยะแล้วเราไม่เก็บเราก็จะเหมือนกับเราปล่อยปละละเลยนะ
ก็เป็นขยะใช่
งั้นก็ต้องมาช่วยกันเก็บ <laughs> เดี๋ยว
เก็บใส่รถมึงได้ไหม
ไม่ใช่ มุมมันมองดีๆมันก็เป็นศิลปะ
ใช่
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่ตรงนี้มุมทางเข้าโรงเรียนใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่
ยังอันนี้จะเป็นฝั่งทางผมละ66 มาทางนู้นอันนี้คือสน.ประชาชื่น
เนี่ย
อ๋อ
ตรงเนี้ยครับสน.ประชาชื่นแล้วก็ทางซอยเนี้ยจะมีร้านไก่ในตำนานร้านป้าไก่เราก็จะเดินมา
ข้างสอนอเลย
ก็จะนั่งรถ สาย29มาลงวัดเหมียนแล้วก็นั่ง1075 ต่ออีก
บางคนก็67
กับมี6มี67ก็ลงมาลงหน้าตลาดแล้วก็เดินเข้ามากันนะครับเดินเข้ามาใครมีของก็พกกันมาก็เสียบกันไป
ก็ เดินผ่านมานี่เลย
ก็เดินผ่านมาเลย
วัดใจตำรวจเอา
วัดใจกันนะครับวัดใจกันก็
ก็มีเกมบ้าง
มีครับ100 เดียวครับแต่ก่อน
ร้อยเดียว
อ๋อ
นี่
100 สมัยก่อน
ร้อยเดียวเสียวได้
แต่พวกปืนเนี่ยบางทีเขานั่งมอเตอร์ไซค์มันจะมีเนี่ยเข้าซอยนี้ได้ด้วย
อ่ะ อ๋อ
หลบใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าปืนขอพูดได้ไหมมันจะมีแก๊งผมเนี่ยแต่ก่อนนั้นจะมีสมุด yellow หน้าเหลืองใหญ่
อ๋อเจาะ
อืม
ๆมดจำไอ้พลได้ปะมันมี magazine อยู่อันหนึ่งแล้วแม่งเจาะ แล้วแม่งหนาพอดีแล้วแม่งเดินถือมา คือเจาะเป็นรูปปืนอะเราปืนใส่ไว้ข้างใน คือบังตาแต่เป็นสมุดหน้าเหลือง
Yellow Pages
yellow yellow yellow
ครับผมอ่ะ
สมัยก่อน
ไป
ก็กลับมาคืนนี้อีกมุมหนึ่งเนี่ยพี่
ใช่นี่
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่ง
เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง
เทศบาลนิมิตเหนือซอย32
ก็คือ มุมที่เราถ่ายมุมนู้น
ใช่
นี่คืออีกมุมหนึ่งของโรงเรียนเลยที่
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
เป็นรูปสี่เหลี่ยม
มันจะคนละฝั่งกันอันนู้นฝั่งประคองประปาอันนี้เป็นจะไปทางนู้นเป็น ฝั่งวัดเสมียน
อ๋อฝั่งนี้คงมันไม่ค่อยมีคนเข้ามาอยู่เขาทำเป็นที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆรั้วไม่ใช่อย่างนี้นะรั้วเก่าใช่
สมัยว่าเป็นรั้วเหล็กอะรั้วตะข่ายอะ ตะข่ายมันก็จะเอ็นไปเอ็นมาบางอันก็เจาะเดินทะลุกันออกมามันก็มี
ก็จะมีประตูทางเข้าตรงนี้อีก
ตอนนี้มันพัฒนาแล้วมันเป็นยุคพัฒนาแล้ว
จะมีประตูเล็กๆทางเข้าอีกทางหนึ่งตรงนี้ครับ
ของเก่าเปิดกบ
ก็ตอนนี้เป็นทางแรกที่ผมเดินเข้ามาสมัครเรียน
ตอนนี้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่
ผมลงมาจากทางโน้นแล้วก็ลงมาทางเนี้ยเดินเข้ามาสมัครเรียนเข้าประตูเนี้ย
เลี้ยวเข้ามาก็3 โมง 4 โมงก็เจอเลยอ่ะนักเรียนนั่งกันบานเลย
วันนั้น
เดี๋ยวพี่โจขอรถคันนี้ไปก่อน มันมีประตูอีกทางหนึ่งใช่ไหม
ใช่เนี่ยพอสมมติเดินเลี้ยวมาช่วง3 โมงนะวิ่งยังอยู่นู้นแต่เขาปิดแล้ว
ไหนครับ ปิดแล้ว อ๋อ
พอช่วง3 โมงเนี่ยนั่งกันบานเลยครับตรงนี้ครับ
แถวเนี้ยนะครับ
ประตูจะอยู่ตรงเนี้ยประตูจะอยู่ตรงเนี้ย
ห้องธุรการนี่เ
อันนี้ก็มีมาแต่ก่อนแล้ว
ขามาสร้างใหม่
ตอนรุ่นหลังๆใช่ป่ะตอนรุ่นมดยังไม่มีใช่ป่ะ
เอามาสร้างก็มาเป็นของเทคโนแหละเนี่ย
เทคโน
นี่คืออาคาร
อาคาร
ตอนมอง
นี่
เนี่ยครับเนี่ยคือประตูทางเข้า
ประตูมันจะอยู่ที่รั้วนี้
รั้วอันเนี้ย
อันนี้เลย
ใช่
รั้วเนี้ยเลย
เป็นประตูเหล็กเหมือนกัน เป็นทางเข้า
ประตูนี้เลยใช่ครับเนี่ยบล็อกเนี้ย คือทางเข้าเล็กๆ
แล้วเนี่ยรูปที่หลังถามเนี่ยคือตรงนี้
อ๋อ
อ๋อนี่มีป้ายยังเขียนอยู่เลย
นี่
ป้ายนี่ไง
อ๋อมีป้ายโอ้ไม่ใช่
เขียนป้าย
ลบหมดแล้ว
แต่ยัง
แต่มันก็เลือนลางไปแล้วครับ
โอ้ยังอยู่ยังอยู่
แต่ดูสียังเก่ามาก
เนี่ยเอารูป
สียังเก่ามาก
อ๋อ
มีความเป็นตัวอยู่
นี่ครับนี่
ยังมีนั่นสียังมีตัวหนังสืออะไรอยู่
ครับ จากที่
ต้องเอาเข้าไปข้างในนิดนึงนะ
มันลบหมดแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเราเปรียบเทียบกับสีกับทาง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เนี่ยคือด้านอีกด้านหนึ่งเขา
อ๋อก็คือนั่งอาจจะนั่งกันแถวนี้ด้วย
โอ้เยอะเมื่อ
โหแต่ยันนู่นเลยครับ
ก่อนโรงอาหารมันอยู่ข้างหลังครับ
อ้าวแล้วตอนนั้นมีเรื่องใคร
ใ
คัตเตอร์ใครหล่น ใครมี
ครทิ้งอาวุธไว้เนี่ย
โหคนรุ่นไหนเนี่ยโอ้ยสนิมขึ้นด้วย
รูดไม่ขึ้นด้วยนะ
รุ่นไม่ขึ้น
โดนไปตายนะบาดทะยัก
นี่ประชาชนหรือประชาชื่นนะพี่ ประชาชน
ชื่นครับ
ประชาชื่นครับประชาชื่น
ชื่น
ชื่นเลสซิ่ง
ประชาชื่นเลสซิ่งครับอันนี้
คืออู่
อู
ของลูกจานใหญ่ครับ
ประชาชื่นเลสซิ่งครับประชาชื่นเลสซิ่ง
อืม
คือเป็นอู่ของ น้องต้อเขาน้องต้อลูกอาจารย์ใหญ่เขาทำอู่รถด้วย
อ๋อครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นโรงอาหารตอนนี้เขาก็จะทำ
ดูสภาพเลสซิ่ง เย็นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะ
ตู้ข้างหลังนะ
นี่ด้านหลัง
ใช่
ถ่ายเก็บ
นี่ด้านหลังก็ต้องขอมาตรงนี้หน่อยนะ
นี่คือด้านหลังโรงเรียน
ก็ปิดไฟเลยเขาเปิดไฟทิ้งไว้
แต่เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นบ้านพัก
จิมเดินตามเข้ามาเลยเดี๋ยวโจเดินออกไปทางนู้นเลย
บ้านพักพันโรงบ้านพักธุรการครับ
จอดอยู่นี่
เนี่ย
อ๋อท่านั้นไปเจอกันที่รถก็ได้
ถึงบ้านอาจารย์ใหญ่
งั้นพอ
เมื่อก่อนโรงอาหารมันจะอยู่ตรงเนี้ย ตอนที่เขาทำใหม่เขาสร้างไว้ข้างหน้าคราวนี้ด้านหลังนี่เขาปิดแล้วนะ ปิดแก่โรงเรียนเลยเพราะอาจารย์ใหญ่เขาไม่ให้เข้าออกอย่างนี้แล้วไง
ตรงนี้ก่อนเนี่ยเป็นโรงอาหารใช่ครับเป็นโรงอาหาร
อันนี้ก็เป็นบ้านอาจารย์ใหญ่แล้วครับ ก็
ท่านก็อยู่นี่
จบข่าวกันแค่ตรงเนี้ย
ไป